สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาพบกับจุ๊บเหม่งน้อย แสนซนค่ะวันนี้
อ๋อต้องเบียดขนาดนี้เลยเหรอเหม่ง ฮะ ต้องเบียดขนาดนี้เลยเหรอเหม่ง ต้องเบียดขนาดนี้เลยเหรอต้องเบียดขนาดนี้เลยเหรอ ต้องเบียดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ ต้องเบียด <laughs>
จุ๊บเหม่งน้อยทั้งเบียด <laughs> เล่น พยายามจะขึ้นมานั่งตักแม่ตลอดเวลา ไม่อยากจะให้
ดีๆอยู่ดีๆ
เสือน้อยเข้ามาใกล้แม่เลยค่ะ กันท่าเสือน้อยเอาไว้ค่ะ น่าสงสารเจ้าเสือน้อยนะคะ ได้แต่มอง ตาปริบๆค่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้แม่เลยค่ะ
เหงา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 ปากหมามันเป็นยังไงวะเนี่ยอ๋อลิ้นมันปากมันเป็นยังไงเลยนะ ลิ้นมันปากมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ ลิ้นมันปากมันเป็นยังไงเนี่ย เกาพุง เกาพุงสบาย เย่ สบาย เคลิ้ม เคลิ้ม ถูกเกาพุงสบายเคลิ้ม เคลิ้ม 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 เดี๋ยวเกาให้เดี๋ยวเกาให้ <laughs> เมงเมงหยุด <laughs> หยุดได้แล้วเมง หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว ทำไมต้องประจบขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ต้องประจบขนาดนี้วะ ไม่ต้องประจบขนาดนี้วะ ทำไมหายใจแรงขนาดนี้ลูก ทำไมหนูหายใจแรงขนาดนี้ล่ะน้าเมง ให้เมงหายใจแรงแท้ลูก เมงหายใจแรงมากเลยอ่ะ เมงหายใจแรงมากเลยอ่ะ นี่ดูหน้าตัวเองสินี่ ดูหน้าอันซึ อันขี้โอเคสิเนี่ย <laughs> ใครอยู่ในกระจกนั้นเมง เมงใครอยู่ในนั้นเมง พี่เสือน้อยนอนดูเฉยเลยพี่เสือน้อย เสือน้อยดูหมาดื้อพี่เสือน้อย พี่เสือน้อยดูหมาดื้อพี่เสือน้อย มือไม่มีอะไร โอ๊ย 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 โอ๊ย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 
ขอบคุณที่รับชมความน่ารักของจุ๊บเหม่งค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ